สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปสนับสนุนช่องใหม่ของผมด้วยครับ ชื่อว่าช่องปรัชญาของกิจชาแนลครับ เข้าไปกดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้มาเรื่องวงการสงฆ์กันบ้างนะครับ หลังจากหายงายเงียบไปนานนะครับ วงการสงฆ์ก็ส่วนมากก็จะมีเรื่องราว พระไปเอาผู้หญิง พระไปเอาผู้ชาย พระไป ทะเลาะกับชาวบ้าน พระโกงเงิน ก็มีมากมายนะครับ แต่ผมอยากจะบอกให้ว่าอย่าเพิ่งเสื่อมศรัทธาพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ เพราะว่าพระดีๆยังมีอีกหลายแสนรูปครับ มีพระระยำไม่กี่รูปเท่านั้นเอง ปีหนึ่งเราก็จะเห็นเป็นข่าว ถึง10คนไหมถึง10รูปไหมและพวกนี้บางคนมันก็ไม่ได้เป็นพระครับ มันเป็นคนธรรมดานี่แหละครับ ไปอาศัยผ้าเหลือง เพราะว่ามันไม่ได้มีจิตใจเป็นพระเลย การที่ไปเอาผู้หญิง ไปโกงเงิน ไปเอาผู้ชาย มันก็ไม่ใช่เป็นพระแล้วครับ มันขาดจากความเป็นพระแล้ว แต่ครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะว่าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ครับ เป็นเจ้าวาดวัดดัง และวัดนี้ก็มีคนไปทำบุญเยอะแยะมากมาย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เต็มวัดไปหมดเลย เขาคนนั้นคือหลวงพี่น้ำฝนครับ ซึ่งโด่งดังตอนที่ทะเลาะกับหมอปลา แล้วปรากฏว่าด่ากันไปด่ากันมาด่ากันไปด่ากันมา สุดท้ายไปจูบปากกันเฉยเลย จนมหาไพวันในขณะนั้น สึกหรือยังไม่รู้ คงจะสึกแล้วล่ะ นายไพวันก็ออกมาด่า ทั้งหลวงพี่น้ำฝนทั้งหมอปลาก็จากวันนั้นถึงวันนี้ ไพวันกับหมอปลาก็ไม่ได้คบกันเลย ก็แยกจากกันโดยสิ้นเชิง ก็เพราะหลวงพี่น้ำฝนนี่แหละครับ เพราะว่าไพวันจะเล่นงานอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับความไม่ชอบงาพากลของเงินบริจาค ไม่ชอบงาพากลของ เรื่องราวในวัด ที่หลวงพี่น้ำฝนเป็นเจ้าอาวาสครับ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดขึ้นก็คือว่ามีโรงเรียนวิทยาลัยอาชีวะ ก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ก็เห็นเด็กนักเรียนมันเกเร ก็เลยเอาไปเข้าค่ายจริยธรรมละมั้ง ผมว่าเป็นคนหนึ่งก็เป็นเด็กอาชีวะ ไปเข้าค่ายจริยธรรมมันไม่ถูกต้องหรอกครับ ผมจะบอกผอ.ด้วยผอ.โรงเรียนด้วย ว่าให้เด็กพวกนี้ไปคุยกับพระมันคุยคนละภาษา มันคุยละคนภาษาผอ.ต้องคุยเอง ไม่ใช่ไปให้พระแล้วบ้าเปล่า ไปวัดนี้คิดว่าวัดเขาโด่งดังหรือไง คนจะศรัทธาหลวงพี่น้ำฝนหรือมีคนศรัทธาสักกี่คนวะ พระที่เป็นแบบนี้แหละ ปรากฏว่าไงครับ มันมีเหตุอ่ะ คือเด็กพวกนี้มันก็เด็กเหลือขอนะ กรณีเด็กผู้หญิงอ่ะ โดนทำโทษให้ไปกวาดวัด ไปถูวัดอะไรทำนองนี้ แล้วก็ไอ้คนที่ดูแล ซึ่งเป็นลูกน้องหลวงพี่น้ำฝนในวัดนะอันนี้เป็นคนนะเป็นฆราวาส ก็มาสอนว่าต้องทำอย่างนี้สิลูกตรงนี้คือคนเราชอบเรียกคนอื่นว่าลูกลูกนะผมก็ไม่รู้ว่า พ่อเขา ไปเอากับพวกคุณตรงไหนอ่ะไอ้ที่ลูกแม่ลูกแม่ มันไปเอากันตรงไหนไม่รู้ถึงเรียกแทนคำว่าลูกลูกแทนคำว่าแม่แม่ผมก็ไม่เข้าใจไอ้คำนี้มันมาจากวงการเกี่ยวกับสาวสองที่ชอบเรียก พวก รุ่นใหญ่ว่าแม่ก็เลยติดกันมาตรงนี้เหมือนแม่แม่ลูกแม่ลูกก็ไม่รู้ก็เลยงงว่าเอ๊ะมันไปเอากันตรงไหนว่ามันเอาพ่อกับพ่อกูตรงไหนว่าอะไรทำนองนี้ก็เลยจะสอนเขาและเด็กมันไม่ยอมมันบอกมันทำได้เท่าที่ทำได้ไอ้นี่ก็เป็นคนที่เก่งมากๆฟ้องครับเด็กๆตอนเรียนหนังสือคงจะชอบจดชื่อส่งอาจารย์หรือแม่งเป็นหัวหน้าห้องบ้างไม่รู้ไปฟ้องหลวงพี่น้ำฝน หลวงพี่น้ำฝนก็ด่าเดี๋ยวจะบอกว่าด่าอะไรบ้าง และที่สองก็มีเด็กผู้ชาย ที่มันไม่ค่อยเรียนหนังสือ แล้วมันมีประวัติไงไอ้ผอ.โรงเรียนเอาประวัติมาให้ไงไม่เรียนหนังสือทำกิจกรรมไม่ได้คะแนนอะไรอย่างนี้ ไอ้หลวงพี่น้ำฝนก็ถามว่ามันเป็นยังไงมันบอกว่ามันไม่ค่อยเรียนหนังสือมันไปแดกเหล้ามา อะไรทำนองนี้อ่ะหลวงพี่น้ำฝนก็โมโห แล้วก็มีกรณีที่เด็ก มาเล่นแชทเด็กเล่นโทรศัพท์อะไรทำนองนี้มันมีคลิปหลายคลิปนะ ที่ออกมานะไม่ใช่มีเฉพาะคลิปเดียวนะที่เป็นกระแสไวรัลนะมันมีหลายคลิปอย่างคลิปที่คุยกันส่วนตัวเด็กมันก็แอบอัดคลิปไว้ไอ้หลวงพี่น้ำฝนก็ด่าไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวกูตบเลยอะไรทำนองใช้คำว่ากูมึงนะและที่พูดออกอากาศตอนที่นักเรียนอยู่เยอะๆนะก็บอกว่าวันๆจ้องแต่หาผัว นะ ต้องหาผัวมาทำดีพวกคุณจะมานั่งตรงนี้เหรอ ทำอะไรไว้บ้างอะไรทำนองนี้เรื่องผัวเรื่องหาผู้ชายหาผู้หญิงถนัดนักเร็วนัก อะไรทำนองนี้ครับก็พูดจาแบบนี้ผมว่ามันไม่ใช่วิสัยพระนะ คือไอ้หลวงพี่น้ำฝนนี่นะท่านคงจะ เป็นแฟนกับพิมพ์รีพายมั้ง ถ้าแกพิมพ์รีพายออกมาปรากฏต่อหน้าสาธารณชนใช้คำหยาบใช้คำรุนแรงและมีคนนิยมชมชอบจนเธอขายของได้เยอะมากนั่นเป็นเทคนิคการขายของเธอ แล้วเธอก็เล่าให้ฟังแล้วว่าจริงๆเธอไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ มันมีอยู่คลิปหนึ่งเธอหลุด เธอหัวเสีย แต่ว่าไอ้เหี้ยมันอะไรว่าอะไรปุ๊บปรากฏว่า คลิปนั้นน่ะโด่งดังคนเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเธอก็เลยได้ไอเดียปิ๊งมาเลยเฮ้ยมันต้องอย่างนี้เว้ยคนชอบเธอก็เลยทำไม่ใช่ให้หลวงพี่น้ำฝนไปทำตามเธอ เดี๋ยวนี้แล้วก็จะมีไอ้พวกดารา นักร้องนักแสดงที่ไปเป็น commentator ที่ไปเป็นนู่นนี่อยู่ในรายการน่ะก็จะเลียนแบบพิมพ์รีพายพูดจาหยาบหยาบกูกูมึงมึงแล้วก็แบบจะมีคนนิยมชมชอบ ไม่ใช่ครับ ไอ้พวกนี้มันบ่งบอกถึงกำพืชมึงมึงบ่งบอกถึงรายการที่มึงทำอยู่ว่าแม่งโลมากๆโคตรโลเลย อ่ะอย่าให้บอกเลยว่าอยู่ช่องไหนไอ้เจ้าของช่องก็ไม่ได้ออกมาดูแลหาเหวอะไรเลย พูดกันออกอากาศได้วะมึงมึงกูกู พูดได้เหรอวะพูดเรื่องเอากันพูดอะไรได้เหรอวะในรายการเกมโชว์อย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะ เนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วผมจะบอกให้มันต้องคุมหน่อยไอ้ผู้กำกับแบบคุมหน่อยไม่ใช่ว่าแม่งจะเอาแต่ชอบแล้วเด็กมันดูอยู่เป็นยังไงเดี๋ยวนี้เด็กรัฐบาลไม่ก็กูกูมึงมึงกันแล้วก็พวกมึงนี่แหละทำเป็นตัวอย่าง พ่อแม่จะไปด่ามันก็เห็นเนี่ยไอ้ดาราคนนั้นมาพูดอย่างนี้ไอ้ดาราคนนี้พูดนี้มันไม่ได้ แต่การที่หลวงพี่น้ำฝนออกมาพูดอย่างนี้ผมถามหน่อย ท่านเป็นใครครับท่านเป็นใคร เขาเอามาอบรมจริยธรรมนะ เป็นใครไปด่าเขาอะ ถ้าผมนะเป็นนักเรียนในคลาสนี้นะเผลอๆผมต่อยหลวงพี่น้ำฝนหงายท้องเลยจริง ผมไม่จำเป็นต้องกลัวหรอก เอาจริง คือมาด่ากูเสียแล้วจะบอกให้ไอ้คนที่มันนั่งอยู่นะ หลายต่อหลายคนนะ เป็นสิบเป็นร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มึงคนทำเหี้ยเหี้ยให้ขัดใจมึงอ่ะไม่กี่คนน่ะแล้วมึงก็ด่ากาดรวมอ่ะเหมือนกับไอ้อาจารย์อ่ะไอ้ครูใหญ่อ่ะไอ้ผอ.อ่ะที่แม่งต้องพูด หน้ารำคาญหน้าเสาธงอ่ะแล้วแม่งก็ด่าคนที่มาสายอ่ะ ด่าคนที่ไม่มาเรียนอ่ะปรากฏว่าไอ้พวกที่มาสายมันยังไม่ได้มาฟังไงไอ้คนที่นั่งสลอนเต็มสนามบอลเนี่ย มันมาเช้า แต่มึงก็ไปด่าคนมาสายมึงบ้าหรือเปล่า มันก็น่ารำคาญคือเราจะเรียนหนังสือไอ้เหี้ยมาเจอไอ้ผอ.แม่งพร่ำพูดแม่งอยู่นั่นน่ะไอ้พวกครูหาอะไรพูดแต่ที่จะพูดปลุกใจพูดให้สนุกสนาน แม่งวันนั้นทั้งวันกูก็หงอยเลย กูไม่มาดีกว่ากูขี้เกียจนั่งฟังกูมาสายดีกว่าอะไรทำนองนี้ นะโอ้โหไปใช้คำว่าเรื่องหาผัวหรือหาผู้ชายเก่งทำไมไปอิจฉาเขาเหรอหลวงพี่น้ำฝนอยากจะหาผัวหาผู้ชาย หาผู้หญิงเหรอ ไปอิจฉาเด็กมันหรือไงไอ้เรื่องนี้ไม่ธรรมดา มึงรู้อะไรเปล่าหลวงพี่น้ำฝนเขาเอากันตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบกันแล้วสมัยนี้มันไม่ต้องไปหาผู้หญิงหาผู้ชายหาหรอก มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าต้องไปเอากันตอนที่วันแต่งงาน โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว การที่จะใช้จิตวิทยาแล้วมาอ้างนะมีมาอ้างนะมีคนไปสัมภาษณ์บอกไม่อยากจะพูดก็มึงจะพูดอะไรอ่ะมึงถิดเต็มประตูอ่ะแล้วไปอ้างว่าอยากจะ สั่งสอนให้เด็กมันเป็นคนดีมันไม่ใช่วิธีการแบบมึงทำนะหลวงพี่น้ำฝน ท่านเป็นโหระดับไหนวะ เป็นระดับเป็นเจ้าคุณหรือยังก็ยังไม่น่าถึงนะเป็นพระครูยังไม่ถึงเจ้าคุณหรอกก็ยังไม่ควรจะถึงหรอกถ้ามีคำพูดคำจาแบบนี้นะเอามารู้ประวัติหลวงพี่น้ำฝนกันหน่อย นะเขาเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมนะ เกิดปี 2515 นะก็แก่พอสมควรแล้วนะ ฉันข้าวแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พ่อแม่ชื่ออะไรก็อย่าไปรู้เลย คนกรุงเทพนะเด็กเทพ ชื่อเดิมคมกิจสุนทรสุวรรณ และปี 2536 บวชที่วัดไผ่ล้อมตำบลปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ก็เป็นวัดในเมืองนะ โดยมีพระพิพัฒน์วิริยพรหลวงพ่อผูก วัดปฐมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่ากิตติจิตโตแปลว่าผู้มีจิตที่น่าสรรเสริญ <laughs> ฉายาท่านผู้มีจิตที่น่าสรรเสริญโอ้โหท่านมีจิตที่น่าจะสรรเสริญน่าจะไปเปลี่ยนฉายาได้แล้วนะหลวงพี่น้ำฝนนะ ท่านจบม.6 นะโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ดินแดงกรุงเทพนี่เด็กดินแดงซะด้วยซ้ำไป นะสอบนักธรรมเอกที่วัดเสนาสนารามคณะ จังหวัดอยุธยา ปี 2540 เป็นพระวิทยาธิการ ปี 2544 เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดโอ้โหเติบโตเร็วนะ เติบโตเร็วปึ๊บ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 เลยคงจะมี ความรู้ความสามารถด้านใดด้านหนึ่งแหละนะ อย่างน้อยก็ต้องเอาอกเอาใจเจ้าวาดเก่งอะถึงได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส ปี 2548 เป็นรักษาการเจ้าอาวาส แล้วก็ปี 2551 เป็นเจ้าอาวาส โอ้โหเจ๋งจริงๆบวชที่นี่เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ และปี 2552 เป็นหัวหน้าพระวิทยาธิการจังหวัดนครปฐม แล้วก็ แค่นี้ก่อน แล้วก็ปี 2000 สมณศักดิ์ปี 2543 เป็นพระครูสมุทร ปี 2545 เป็นพระครูวินัยทรปี 2548 เป็นพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์และตอนนี้ มีสมณศักดิ์อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ก็ไปหาเอาเองแล้วกันไปดูเอาเอง ก็แล้วกัน ที่ผมอยากจะบอกว่า พระระดับเจ้าอาวาสวัดใหญ่นะ และระดับมีสมณศักดิ์สูงๆนะ ไม่ควรจะเป็นคนที่ทำให้วงการศาสนาเสื่อม จริงๆ ไม่รู้ท่านเป็นอะไรท่านเป็นเจ้าคณะอะไรหรือเปล่าหรือไม่รู้หรือท่านมีตำแหน่งอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมอยากให้พระผู้ใหญ่นะ เรียกไปตักเตือนหน่อย จริงๆ เรียกไปตักอย่าทำผิดซ้ำอย่าทำผิดซากผมจะบอกให้ แล้วผมก็บอกไอ้ผอ.ไอ้วิทยาลัยอาชีวะชื่อเนี่ยอะไรชื่ออะไรก็ไม่รู้นะอย่าไปรู้มันเลยนะ จัดการกันเองเชื่อผมดิ จัดการกันเองเอาไอ้คนดีๆคนเก่งๆไปอบรม เอามาเข้าคอร์ส จ้างอาจารย์ ไอ้พวกนักพูดชื่อดังอ่ะ ชื่ออะไรมั่งอ่ะเยอะแยะมากมายอ่ะ ถ้าเงินไม่พอก็เบอร์รองๆหน่อย ไปเขาเรียกว่าไปทำกลุ่ม เขาจะมีวิธีการ แล้วก็สอดแทรกความรู้ไป เขาเรียกอะไรวะ ทำกลุ่มอ่ะที่เขาจัดกลุ่มกันอ่ะจัดกลุ่มแล้วก็มาเป็นวิทยากรกระบวนการอ่ะ แล้วก็ให้มามีปฏิสัมพันธ์กันให้เด็กกลุ่มนี้มันรักกันแล้วเขาจะซึมไปว่าให้รักโรงเรียนให้รักตัวเองให้รักพ่อรักแม่มันจะมีวิธีการมันต้องใช้มืออาชีพในเรื่องวิทยาการกระบวนการและให้มืออาชีพเขาทำ หางบมาจ้างหน่อยแล้วก็ให้เด็กพวกเนี้ย ไอ้เหลือขอพวกเนี้ยมาทำมาเข้าคอร์สอบรมไม่ใช่พาไปวัดหมี จริงๆเดี๋ยวแม่งรุมกระทืบหลวงพี่น้ำฝนแม่งยิ่งยุ่งกันไปใหญ่ ไม่ได้เรียนไม่ได้จบหาเหี่ยวอะไรกันหรอกเพราะผมจะบอกให้ว่ายุคนี้สมัยนี้นะมันไม่ใช่ยุคทาสนะหลวงพี่น้ำฝนเป็นใครก็ไม่รู้นะ ท่านไม่มีสิทธิ์ไปด่าไปจิกหัวด่าใครนะถ้าผมเป็นพ่อแม่คนนั้นผมก็ไม่พอใจนะว่ามึงมาจิกหัวด่าลูกกูทำไม ลูกกูเหี้ยลูกกูเลวกูก็รู้อะแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาด่ามาหาว่าลูกกูไปล่านหาผัว ลูกกูไปล่านหาเมียแล้วมึงมาเสือกอะไรมึงมาอิจฉาลูกกูเหรอ อะไรทำนองนี้คือมีจิตวิทยาหน่อยอย่าคิดว่าตัวเองดังแล้วจะกลางนะ ตอนนี้หลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็นทนายความเป็นเน็ตไอดอลเป็นอะไรอินฟลูเอนเซอร์เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ <laughs> อะไรไม่รู้นะเรียกไม่ถูก ก็นึกว่าตัวเองแม่งเจ๋งไงพูดจาไปต้องมีคนฟังมาอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะมึงดังได้มึงดับได้ จะบอกให้ นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับ ผมคนหนึ่งก็จะนรกกินหัวครับแต่ผมไม่กลัวหรอกครับผมอยู่ในแวดวงศาสนามาเยอะนะผมจบปริญญาโทพระพุทธศาสนานะผมจบมจรนะผมมีความรู้เรื่องศาสนาไม่แพ้ พระรูปใด ในประเทศ ในโลกใบนี้ <laughs> นะครับเอาจริงๆแต่ลุกมันไม่น่าจะใช่มาทางศาสนา ผมมีเพื่อนเป็นเจ้าวัดหลายต่อหลายรูปผมมีเพื่อนเป็นพระหนุ่มซึ่งจะ ขึ้นตำแหน่งหลายต่อหลายรูปและพระเพื่อนผม รู้แล้วผมซึมซับแล้วว่า พระคุณเจ้าพวกนี้ไม่ได้เป็นคนอะไรที่เลวร้ายก็จะมีโลภโกรธหลงบ้าง ตามปุถุชนเพราะยังไม่ได้เป็นอรหันต์แต่ทุกคนใฝ่ดี ทุกคนทำแต่สิ่งดีๆ ก็ขอให้พวกเราไว้ใจได้ศาสนาพุทธไม่มีวันเสื่อมมันก็อยู่อย่างนี้ไอ้พระไม่ดีมันมีไม่กี่รูปหรอก นะ ที่พูดนี่ก็ไม่ได้จะไปจงเกลียดจงชังหลวงพี่น้ำฝนนะ ถ้าท่านได้ฟังนะก็ปรับตัวปรับใจ นิ่งหน่อยอย่าไปกลางเชื่อผมเอาความดังของท่านนะทำสิ่งที่ดีทำความดี ทำเรื่องราวอะไรดีๆ จะบอกให้ แล้วก็โปรดยุติ การให้เด็กๆมาเข้าคอร์สที่วัดไผ่ล้อมโดยเด็ดขาดฝาก ผู้ว่านครปฐมด้วย ฝากพระผู้ใหญ่ ที่นครปฐมด้วย ฝากสำนักพุทธที่นครปฐมด้วย งานนี้ ก็ไม่ต้องถึงตั้งกรรมการสอบหรอกเรียกมา เคาะเบาๆ ที่กระหม่อมหลวงพี่น้ำฝน แค่นี้ ก็พอ ครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นผมจะนำมาเล่าให้ฟังอย่างปัจจุบันทันด่วนครับ หรือขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามช่องกริชโพสต์ชาแนล ท่านชอบก็โอเคก็สบายใจท่านไม่ชอบก็ดูด่าว่ากล่าวคอมเมนต์มาได้จะแรงขนาดไหนผมไม่ถือสาครับจะด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้นรกอะไรด่าผมได้เลยครับอย่าไปด่าคนอื่นนะ คนอื่นเขาจะฟ้องเอาแต่สำหรับด่าในช่องผมผมสบายสบายผมชิวๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับมาช่วยซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับอันนี้เป็นน้ำหอมสายมูเตลูนะครับชื่อว่ามนตา ผมขายในราคา599 บาทครับกลิ่นนี้รับรอง รันจวนใจไม่แพ้ น้ำหอมแบรนด์ใดในโลกและมันผ่านพิธีสายมูเตลูมาด้วย นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นครับซื้อ1แถม3ครับแถมลิปสติก แถมน้ำหอมพกพาแถมยาหมองน้ำเทวดาสูตรวัดโพ นะครับในราคา599 บาทค่าส่งฟรี ครับแล้วก็ วันเสาร์ที่ 29 เมษายนผมจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ ให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่วัดราชบูรณะข้างเจดีย์พันปีหันหน้าสู่แม่น้ำน่าน ครับก็มาร่วมบริจาคกันได้เดี๋ยวผมจะบอกบุญไปเป็นระยะระยะระยะ นะ หรือจะเข้ามา inbox คุยกับผมใน Facebook ดร.กิจพลเดชใสครับตอนนี้ยังรับเพื่อนได้อยู่ประมาณอีก1,000 คน ครับแล้วเข้าไปดู ในช่องกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับมีสินค้าหลากหลาย ช่วยสนับสนุนช่วยอุดหนุนกันด้วย ถ้าจะสนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ20 50 100 200ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน